Rama Channel ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี
กรมควบคุมโรคเตือนเด็กเล็กระวังป่วยโรคไอกรน สกู๊ปรายงานพิเศษกินตามโซเชียลอย่างไรให้ปลอดภัย
เวลาเราฟังใครเขาเล่ามาเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราเองนะครับในมีเรียกว่ามีสติในการไตร่ตรองนะครับว่าข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดอันนี้เป็นความสำคัญนะครับ
Big Story ส่งเสริมมาตรฐานนมโรงเรียนเพื่อประโยชน์นักเรียน Star Care วันนี้พบกับเคล็ดลับสุขภาพดีของเมจิอโนมา อดีตนักแสดงและพิธีกรชื่อดัง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามานะครับ รายการวาไรตี้สุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพอย่างคุณผู้ชม กับผมเต๋อรัตนันจันยาจิรวงศ์นะครับ พบกันช่วงเวลา ห้าโมงเย็นจนถึง หนึ่งทุ่ม ทรูวิชั่นช่อง สี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงอรพิชญาไกรฤทธิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านวันศุกร์ที่ฝนตกทั้งวันค่ะ
อ๋อจริงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตก
ตกมา ทยอยทยอยตกค่ะ เราเรียกทยอยทยอยตก
ทยอยทยอยนะฮะ อาจจะแบบว่าเหมือนกับระบบการระบายน้ำใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ น้องเต๋อ
ทำไมครับอาจารย์
น้องเต๋อยังอ่านชื่ออาจารย์พีทได้ถูกต้องเหมือนเดิมนะคะ
จำได้ครับอาจารย์
ไม่ได้พบกันหลายสัปดาห์ค่ะค่ะก็เชื่อว่าแฟนคลับของน้องเต๋อจะต้องคิดถึงน้องเต๋อมากแน่ๆ
ใช่ครับอาจารย์คิดถึงใช่ไหมฮะ <laughs> จริงเหรอครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ ก็คอยติดตามผลงานของน้องเต๋อต่อไป
ขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ครับ
ตอนนี้เราออกอากาศสดไม่ได้เป็นเทปที่บันทึกไว้แต่อย่างใด
ใช่แล้วใช่แล้วเอ๊ะใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเอ๊ะเป็นเทปเก่าเอามารีรันหรือเปล่า
อะไรอย่างงี้จริงๆแล้ว
<laughs> กลับมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ
ครับ
จากกล้องถ่ายไปถ่ายทางกันถึงต่างประเทศเลยทีเดียวก็ติดตามผลงานนะคะ
อืมครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องมากมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ครับ เข้าสู่ช่วง Rama Update ครับวันนี้ข่าวแรกในช่วง
ไปชมกันเลยค่ะ
Rama Update ครับเป็นเรื่องราวที่เราเองนี่ก็อยากจะให้เฝ้าระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคไอกรนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเด็กเล็กนี่อาจจะเสี่ยงป่วยได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
กรมควบคุมโรคเตือนระวังป่วยเป็นโรคไอกรนนะครับ ขอให้ประชาชนที่มีลูกเล็กนะครับ หลีกเลี่ยงการพาเด็กไปในที่แออัด หรือในพื้นที่ที่มีโรคระบาด ที่สำคัญนะครับ ในกลุ่มประชาชนที่ย้ายที่อยู่บ่อย เช่น รับจ้างก่อสร้าง แรงงานภาคเกษตร อุตสาหกรรมนะครับ ลูกหลานนี่ก็มีความเสี่ยงที่อาจจะได้รับวัคซีนไม่ครบ จึงควรพาลูกหลานไปรับวัคซีนต่อเนื่องในสถานบริการสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้าน ปัจจุบันโรคไอกรนนี่ลดลงมากนะครับ จากการเพิ่มระดับความครอบคลุมของการได้รับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบ ไอกรนบาดทะยัก ซึ่งในไทยนี่มีค่าเฉลี่ยประมาณร้อยละ เก้าสิบแปด โดยในไทยยังพบโรคนี้ได้ประปรายในชนบท และพบในเด็กอายุเกิน ห้า ปีมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่นี่ก็เป็นเด็กที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน นอกจากนี้หากพบอาการของโรคแทรกซ้อนอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโรคนี้รวมไปถึงเรียนรู้แนวทางในการป้องกันกันนะครับ พูดถึงเรื่องของโรคไอกรนครับอาจารย์ อันนี้รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่เรารณรงค์กันทุกปี
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วจริงๆเนี่ยไอกรนก็เป็นวัคซีนที่มีมานานมากนะคะหลายๆสิบปีเลยทีเดียวค่ะ
ครับ อืมครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นวัคซีนบังคับนะคะของเด็กๆที่ควรจะต้องได้รับด้วยค่ะ โรคไอกรนค่ะ ก็เป็นโรคติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเดินหายใจส่วนบนค่ะ ได้แก่บริเวณจมูก คอ แล้วก็ท่อลมนะคะ
ครับ
โรคนี้เนี่ยค่ะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งนำไปสู่อาการไอที่รุนแรง เพราะว่าผู้ป่วยในโรคนี้เนี่ยจะมีอาการไอเป็นอาการแสดงหลักเลยนะคะและมีและมีเสียงไอที่เป็นเอกลักษณ์มากค่ะ
ครับ ครับอาจารย์
ก็คือเป็นเสียงไอที่ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเรียกว่า whooping cough
Whooping เหรอฮะอาจารย์คือยังไงอาจารย์
ใช่ค่ะก็คือ มันจะมีเสียงดังวีวีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหายใจไอเยอะมาก แล้วก็พอหายใจเข้าไป <gasps> ก็จะมีเสียง
อ๋อครับครับ
whooping cough ค่ะก็ในปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ โรคนี้เนี่ยต้องบอกว่ามียาปฏิชีวนะในการรักษา แล้วก็สามารถป้องกันได้โดยการรับวัคซีนป้องกันโรคตั้งแต่ในเด็กๆนะคะ
อืม ครับอาจารย์ ถามอีกนิดนึงครับ เรื่องของฤดูกาลครับอาจารย์ จริงๆไอกรนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่ช่วงหน้าฝนเหมือนจะได้ยินบ่อยกว่าในฤดูกาลหรือว่าในหน้าอื่นฤดูอื่น
ค่ะ
อันนี้เกี่ยวข้องไหมฮะอาจารย์ว่าในช่วงหน้าฝนอาจจะมีการแพร่ระบาดของตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวเชื้อที่ทำให้เป็นโรคไอกรนมากกว่า
โดยปกติแล้วก็ไม่เชิงอย่างนั้นน่ะนะคะโรคไอกรนเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่เราเรียกว่า Bordetella นะคะ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าโรคนี้ติดต่อกันง่ายมาก
อืม ครับอาจารย์
ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นในโรคทางเดินหายใจเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่น้องเต๋ออาจจะสังเกตได้เช่นเดียวกับโรคทางเดินหายใจอื่นๆ
อ๋อครับ
ก็มักจะเจอในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวใช่ค่ะ
จะชุกกว่า นะฮะ ครับ
ค่ะ แล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ เมื่อสัมผัสเชื้อโรคอันนี้เนี่ยโดยการสัมผัสทางละอองของเสมหะ
ครับ
น้ำมูก น้ำลายนะคะ
ครับ
ก็จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย
อืม
นอกจากว่าที่น้องเต๋อสังเกตว่า เอ๊ะ มันเป็นช่วงหน้านี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ครับ
อีกอันนึงเนี่ยเราพบว่าถ้าเราศึกษาทางระบาดวิทยาเนี่ย
ครับ
โรคไอกรนจะมีการระบาดมากขึ้นเนี่ยทุกๆ สามถึงห้า ปีค่ะนะคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยลดลงไปถึง
อืมอันหนึ่งเหมือนเป็น ครับ
เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับวัคซีนครบตามกำหนดค่ะ
โอ้ นี่ก็ต้องขอบคุณวัคซีนนะครับที่มาช่วยควบคุมให้
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเหมือนเป็นวงจรของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ว่า
ใช่ค่ะ คือทุกๆ สามถึงห้า ปีก็จะสังเกตเห็นว่ามีการระบาดหนักมากขึ้นใช่ค่ะ
ครับ ระบาดเยอะ อ๋อ ครับอาจารย์คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของลักษณะอาการครับ นอกเหนือจากเรื่องของอาการไออย่างที่อาจารย์บอกว่ามีเอกลักษณ์มากเลย
ค่ะ
อย่างที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก Whoop Whooping เหรอครับ หรือ Whoopie
ค่ะ วูป วูปปิ้ง
Whooping cough นะฮะ
ค่ะ
ไอแล้วมีเสียงวี้ ๆ ออกมาเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนี่มีอาการอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยไหมครับ
อาการของโรคไอกรนค่ะ น้องเต๋อก็แบ่งเป็น สาม ระยะค่ะในระยะแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก อาการก็จะคล้ายๆกันกับโรคหวัดทั่วๆไปนะคะ
ครับ
มีอาการไอจามน้ำมูกไหล เบื่ออาหาร เวียนศีรษะ โดยที่จะเริ่มไอนะคะ ไอมากเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนกลางคืน แล้วก็พอระยะถัดไปอีกหน่อยนึงระยะที่สองเนี่ยค่ะ ก็จะไอเป็นชุดจนไม่ได้หยุดหายใจเลยนะคะ
ครับ
ไอครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โฮ
ซึ่งพอหายใจเนี่ย พอเราหยุดไอเราก็จะหายใจเข้าปอดแรงๆลึกๆ
ครับ
ก็จะเกิดเสียงดังวูดหรือว่าที่เราเรียกว่าวีดเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ก็คือวูปปิ้งนั่นเองนะคะ
ครับๆ
ระยะนี้เนี่ยจะกินเวลาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ
ครับ
เราเรียกระยะนี้ว่าระยะไอกรนนะคะ แล้วก็หลายครั้งค่ะ ระยะถัดไปในช่วงนี้เนี่ย ในช่วงระยะที่สองเนื่องจากไอเยอะ เพราะฉะนั้นน้องๆบางคนเนี่ยก็จะเกิดอาการกวนนะคะ
ครับ
ร้องไห้กวนโยเย รวมไปถึงเรื่องของอาการไม่ยอมทานข้าวด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยไอมากจนอาเจียน
ครับ อืม ครับ ๆ
นะคะ ส่วนระยะที่สามค่ะ ก็อาการไอจะค่อยๆทุเลาลงนะคะ และในที่สุดเนี่ยก็จะหมดอาการของโรคเมื่อครบสามเดือนค่ะ
อื้อฮือสาม
โดยประมาณใช่
เดือนเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ แต่เห็นในข่าวเองเนี่ยบอกว่าให้ เอ่อ เฝ้าระวังกัน เพราะว่าบางคนเองป่วยแล้วอาจจะเป็นมาก แล้วก็อาจจะมีโรคหรือว่าอาการแทรกซ้อนอื่น ๆ เกี่ยว เกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ในผู้ป่วยโรคไอกรนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ
จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนในระบบทางเดินหายใจได้โดยเฉพาะที่พบบ่อยก็คือเรื่องของปอดอักเสบนั่นเองค่ะ
อ๋อครับ
และเป็นสาเหตุการตายที่สำคัญนะคะ
ครับ
สำหรับโรคไอกรนในเด็กเล็กเลยทีเดียวค่ะ
อื้อฮือ
นะคะ เพราะว่าเสมหะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเหนียวแล้วจะไปอุดพวกถุงลมแล้วก็หลอดลมนะคะ ทำให้ถุงลมเนี่ยเกิดการยุบตัวแยก
ครับ
แลกเปลี่ยนก๊าซเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็อาการแทรกซ้อนอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นไอมาก
ครับ
เวลาไอมากๆเนี่ยหลายครั้งก็จะพบว่ามีเลือดออกในเยื่อบุตาด้วยนะคะหรือมีจุดเลือดออกที่หน้าได้นะคะและอาจจะเชื้อโรคนี้อาจจะเข้าไปทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนในระบบประสาทได้ด้วยนะคะ
อ้อ ครับ อืม ครับ อื้อฮือ
แล้วก็เด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการชัก
ครับ
นะคะ ซึ่งเกิดจากการไอ ถี่ๆไอมากเกินไปนะคะรวมถึงอาการชักที่อาจจะมีเลือดออกในสมองได้ด้วยถ้าเผื่อว่าไอรุนแรงมากๆค่ะ
อื้อฮือ โอ้โฮ เวลาเป็นหวัดแล้วก็มีอาการไอตามมาเนี่ยนะครับอาจารย์
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าทรมานมากแล้วนะครับ แต่ว่านี้ดูเหมือนจะยาวนานมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วิธีการรักษาครับอาจารย์ครับโรคไอกรนนี่รักษายังไงครับ
วิ โดยมากก็คือจะต้องให้ยาปฏิชีวนะนะคะเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนี่จะเป็นเรื่องของการให้การรักษาแบบประคับประคองตามอาการนะคะ เอ่อ ในเด็กๆเล็กๆนะคะ เด็กทารกหรือว่าในผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานไม่ดี มีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงเนี่ยค่ะ แพทย์อาจจะต้องรับตัวไว้รักษาในโรงพยาบาลนะคะเพื่อป้องกันภาวะขาดออกซิเจนนะคะ
อืม ครับ
รวมไปถึงอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจร่วมด้วย
อืม
รวมถึงการให้สารน้ำนะคะ และสารอาหารที่เพียงพอนะคะ รวมถึงจำกัดผู้ป่วยไว้ในห้องแยกด้วยเพื่อ
ครับ
ป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ
อื้อฮือ ต้องรีบรักษาใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้ามีอาการแล้วเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือแนวทางในการป้องกันครับอาจารย์ครับ อย่างที่เราทราบกันว่าวัคซีนนี่น่าจะช่วยเหลือได้
ใช่ค่ะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีวัคซีนสำหรับป้องกันโรคไอกรนนะคะ ก็จะฉีดที่อายุ สอง เดือนค่ะ สี่เดือน
อืม
หก เดือนแล้วก็
ครับ
สิบห้าถึงสิบแปด เดือนนะคะ แต่ในวัคซีนที่เราให้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวัคซีนรวมนะคะ ก็คือรวมคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะ แล้วก็พอหลังจาก หนึ่ง ขวบครึ่งนะคะ จะฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ตอนที่น้องอายุ
ครับ
สี่ถึงหก ปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องฉีดกระตุ้นอีกทีนึงนะคะ ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีค่ะนะคะ
ครับ
ก็จะได้ฉีดวัคซีนรวมในกระตุ้นอีก หนึ่ง เข็ม
อืม
นะคะเพราะว่า
ครับ
เอ่อ หลายครั้งที่บางคนลืม
อืมครับ
ช่วงสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีเนี่ยค่ะ ลืมไปนะคะ ก็เลยทำให้ในหลายๆครั้งเนี่ยค่ะบางทีเราเจอแนวโน้มว่าเราจะเจอโรคนี้เนี่ยมากขึ้นในกลุ่มวัยรุ่น
อืม ครับ
แล้วก็วัยทำ ทำงาน เพราะว่าลืมหรือขาดวัคซีนกระตุ้นในช่วงสิบเอ็ดถึงสิบสี่
อ๋อ ครับ
ปีนี่เองนะคะ
อื้อฮือ ยังไงก็ต้อง ถ้าฉีดแล้ว เริ่มต้นฉีดแล้วก็ควรจะต้องติดตามฉีดให้ครบอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ นี่ก็คือเรื่องราวของโรคไอกรนนะครับ ที่ฝากคุณผู้ชมเอาไว้เฝ้าระวังกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กอยู่นะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับอาจารย์ครับ เรื่องราวของการกินตามโซเชียลนะฮะ
อืม
ตอนนี้ต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเองนี่มีอิทธิพลกับบ้านเรามาก หรือว่าทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวที่เขาแชร์กันเป็นเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพเองก็ดี หรือว่าบางคนบอกว่ามีสูตรลดความอ้วนเองก็ดี หลายครั้งข้อมูลเนี่ยนะฮะก็ถูกยืนยันไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด
อืม ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังมีการแชร์กันอยู่ครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะมีหลายอย่างเลยตั้งแต่ไข่น้ำมะนาว
ครับ มะนาวโซดานี่ตั้งแต่สมัยสมัย
ใช่ค่ะ
forward mail นะอาจารย์
Forward mail ที่เป็นยังเป็นยังเป็นอีเมลอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะยังเอามา
คือเป็นอีเมลแล้วก็ for- กด forward กันนะฮะ
ปัจจุบันมาส่งต่อกันใน ไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะผมว่าน่าจะสักประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ ยังมีสับปะรดอะไร อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เยอะมากเลยครับอาจารย์ครับ เพื่อรู้เท่าถึงเท่าทันนะครับ ว่าจะกินตามโซเชียลอย่างไรให้ปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เรามีรายงานนะครับ ไปติดตามเรื่องราวจากคุณฟ้าสายปล้องเกิดผู้สื่อข่าวจาก Rama Channel ครับ
การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายดายเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะในฐานะผู้เสพสื่อหรือว่าผู้แบ่งปันข้อมูลข่าวสาร เพราะว่าเรามีโซเชียลมีเดียเป็นสื่อกลางในการเข้าถึงค่ะ โดยเฉพาะการแบ่งปันข้อมูลเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ที่ในปัจจุบันนี้ผู้ใช้โซเชียลมีเดียคงจะเห็นกันอยู่นะคะว่ามีการแชร์ข้อมูลมากมายผ่านทางโซเชียล ทั้งเรื่องของการดูแลความสวยความงาม การป้องกันโรค และการรักษาโรคค่ะ หลังๆนี่มีเมนูพิสดารออกมามากมายนะคะ โดยมีการบอกสรรพคุณว่าสามารถช่วยป้องกันแล้วก็รักษาโรคได้ หลายคนรับข้อมูลมาก็ไปทำตามแต่ก็ไม่ได้ผล หรือหลายคนเนี่ยก็ไม่กล้าทำตามเพราะกลัวความเสี่ยงค่ะ แล้วอย่างนี้เราในฐานะผู้บริโภค และผู้เสพสื่อโซเชียลจะมีวิธีการเลือกเสพสื่ออย่างไร เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อได้รับข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดีย วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้มีโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกวิธี และการกินอาหารไม่ถูกตามหลักโภชนาการกำลังระบาดหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเบาหวาน ความดันโลหิต อ้วนและมะเร็ง เป็นโรคในกลุ่มไม่ติดต่อเรื้อรัง มนุษย์เราจึงพยายามหาวิธีต่างๆ เพื่อให้ห่างไกลจากโรคเหล่านี้ ทั้งหาเคล็ดลับการรับประทานอาหาร สูตรลัดสูตรลับต่างๆ ที่คิดว่าจะช่วยป้องกันหรือรักษาโรคได้ แต่การเสพสูตรหรือเคล็ดลับเหล่านี้ บางคนก็ลืมนึกถึงเรื่องของความเป็นไปได้ และหลักการทางวิทยาศาสตร์นำไปทำตามไม่เกิดผลบ้าง เกิดผลบ้าง หรือบางคนก็ได้รับอันตราย
ต้องยอมรับว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงมาที่เราได้ง่ายขึ้น เรามีมือถืออันเดียวเนี่ยเราสามารถทำได้หลายๆเรื่องเนาะ search อะไรก็ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีข้อมูลที่ไม่ได้รับการคัดกลั่นกรองนะถ้าในเรื่องของโภชนาการนะหมอบอกอย่างนี้ก่อนว่าคงไม่มีขั้นตอนลัดอะไรที่จะทำให้เราลดน้ำหนักแล้วสวยที่สุดโดยวิธีเดียวนะ หลักของโภชนาการก็คือกินให้หลากหลายนะคะแล้วก็กินแต่พอดีนะคะอันนี้ทางขั้นตอนของโภชนาการทีนี้ถ้าเราอยากจะหาข้อมูลทางสื่อเนี่ยจริงๆแล้วสื่อที่มีประโยชน์ก็มีเยอะเพราะฉะนั้นหลักการเนี่ยหมอคิดว่าเราควรจะต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจที่สำคัญคือหา แหล่งของข้อมูลที่ถูกต้องบริโภคข่าวสารเนี่ยก็อาจจะต้องมีความรู้เท่าทันจริงๆง่ายๆอย่างหนึ่งคือหาหลายๆแหล่งแล้วมาเปรียบเทียบกันแล้วก่อนที่จะแชร์เนี่ยหมอคิดว่าเราควรจะลองเอาไปปฏิบัติถ้ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเนาะลองไปปฏิบัติแล้วดูซิว่า มันมีความอันตรายแค่ไหนก่อนที่จะรีบแชร์ไปโดยที่ไม่รู้จะเป็นพิษเป็นภัยกับผู้รับข่าวสารต่อจากเราหรือเปล่าค่ะ
แต่ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดคือการเกิดนักโภชนาการเทียมขึ้นมาในสังคมไทยที่ไม่ได้เรียนโภชนาการมาหรือเรียนมาบ้างแต่ไม่ลึกพออ้างตัวออกมาให้ข้อมูลด้านโภชนาการผ่านโซเชียลมีเดียกันอย่างมากมายจึงเกิดคำถามจากผู้บริโภคว่าสรุปแล้วจะให้เชื่อใครใครจะเป็นคนออกมารับรองความถูกต้องความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ระบาดผ่านโซเชียลมีเดีย
ส่วนมากที่แชร์กันออกมาแล้วจะเป็นเรื่องความสวยความงาม กินนู้นแล้วผิวสวย กินนั้นแล้วผมดำ อันที่สอง กินแล้วรักษาโรค อันนั้นก็ตามมาติดๆเยอะเลย อันต่อมาก็คือกินเพื่อป้องกันโรค คือวัตถุประสงค์ของคนแชร์เนี่ย อันที่หนึ่งคืออยากจะบอกคน แต่รู้ไม่จริง
วิธีการดูความน่าเชื่อถือของข้อมูลสูตรอาหารที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย ง่ายๆคือให้ดูแหล่งที่มาของข้อมูลเช่นเป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยองค์การอาหารและยาหรือองค์กรที่เกี่ยวกับอาหารหรือวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจนถือว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากผู้ที่จะสามารถเผยแพร่ได้ต้องทำการศึกษาวิจัยมาแล้วหรือมีความรู้ในระดับหนึ่งนอกจากนั้นผู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารมาหรือผู้บริโภคก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสูตรอาหารที่ได้รับมาด้วย
เวลาเราฟังใครเขาเล่ามาเนี่ยเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราเองนะครับในมีเรียกว่ามีสติในการไตร่ตรองนะครับว่าข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดอันนี้เป็นความสำคัญนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ต่างกับสมัยก่อนที่เราฟังข่าวลืออะไรมาแล้วก็เชื่อตามๆกันมาแต่นี้ข่าวลือสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้มาต้องมาฟังใครเล่าต่อกันมาแล้วมันก็มาให้เราปรากฏให้เราเห็นทุกวันทุกวันถ้าเกิดเรา อ่านหรือเราทำตามโดยที่เราเห็นปุ๊บแล้วเราทำตามเลยโดยที่ไม่ใช้วิจารณญาณเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลเสียได้เพราะเราไม่รู้ข้อมูลนั้นมันถูกมันผิดแค่ไหนเพราะฉะนั้นคำแนะนำจริงๆเนี่ยในการที่จะเชื่อเนี่ยก็คือหนึ่งนะครับตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งเชื่อไปเลยนะครับว่าเขาบอกอะไรก็ทำตามมีความน่าเชื่อถือไหมนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับขอเน้นว่าต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สองคือ ถ้าเกิด คนที่มีเวลาเพียงพอนะครับสามารถศึกษาไปได้ก็อยากจะให้ศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองว่าเขามีแหล่งอ้างอิงมาจากไหนมีงานทดลองและอย่างโดยเฉพาะแหล่งข้อมูลสุขภาพเนี่ยจริงๆการที่จะแนะนำว่าใครควรจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีเอกสารมีข้อมูลงานวิจัยที่ทดลองมาแล้วนะครับชัดเจนว่าสารนี้นะครับกินแล้วดีหรือว่าสารนี้อาหารประเภทนี้สามารถป้องกันได้ป้องกันโรคนั้นได้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการนำสูตรอาหารต่างๆมาใช้คือการใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารหากข้อมูลไหนไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงลองนำมาปฏิบัติแต่หากสูตรไหนดูมีความน่าเชื่อถือเพื่อให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นควรจะมีการปรึกษาแพทย์ก่อนว่าสูตรที่ว่านั้นเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่สูตรการมีสุขภาพดีที่ดีที่สุด คือการดูแลสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ก็ไม่มีสูตรสุขภาพดีที่วิเศษไหนๆ จะมาเทียบเท่าได้
นี่ก็อยู่ในยุคดิจิทัลนะครับเดี๋ยวนี้เวลาจะแชร์หรือว่าจะอ่านอะไรเนี่ยจริงๆก่อนที่เราจะจะแชร์เนี่ยนะครับผมว่าแค่อ่านปุ๊บก็ต้องมีวิจารณญาณแล้วว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อน
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยนอกจากเราเชื่อผิดแล้วเนี่ย เราแชร์ต่อไป
ครับ อืม
คนอื่นก็อาจจะเชื่อตามเราไปด้วยใช่ค่ะ
เชื่อผิดตามไปด้วยนะฮะ อุ๊ยแต่ว่าผมจำได้ว่ารายการพบหมอรามาของเรานี่นำเรื่องราวที่มีการแชร์กันในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาบอกคุณผู้ชมว่าโดยทางการแพทย์แล้วจริงๆเนี่ยเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงผมยังจำได้เลยอาจารย์ที่นวดตา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
โอ้แล้วคุณหมอตาก็มาบอกในรายการว่า
ๆ ใช่
ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะฮะอืม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะท่านที่เป็นต้อหินอยู่แล้วเสี่ยงตาบอดได้เลยทีเดียวหรือ
ครับอาจารย์ นั่นสิครับ
อย่างล่าสุดนี้ก็มีข่าวสับปะรดนะคะ
ครับอาจารย์
เอามาใช้แช่
ครับ
หลังจากที่โดนน้ำร้อนลวก
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่เป็นความจริงอีกเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วสับปะรดนี่มีฤทธิ์เป็นกรด
ครับ
ก็จะยิ่งทำลายเนื้อเยื่อให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้น
อ๋อเพราะปกตินี่ผมเอาไว้หมักเนื้อนะครับอาจารย์สับปะรด
ใช่ใช่ ใช่ไหม เราเราหมักเนื้อเรายังยุ่ยแล้วก็นุ่มเลย
เนื้อมันจะยุ่ยๆนุ่มๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเราเอามาพอกไว้ที่ผิวหนังของเราเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเกิดอันตรายก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นทีเดียว
อื้อฮือไม่ดีไม่ควรทำนะครับอย่างไรก็ดีเช็คข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้พาไปชมสรุปข่าว Rama Update รอบวันครับช่วงหน้ากลับมา Big Story วันนี้ครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการส่งเสริมมาตรฐานนมนะครับในโรงเรียนเพื่อประโยชน์ของนักเรียนในบ้านเราครับ
โรงพยาบาลบุรีรัมย์ใช้พื้นที่ว่างในโรงพยาบาลปรับเป็นโซนกีฬา หลังพบประชาชนในจังหวัดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้ามาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี ลดอาการเจ็บป่วย ด้านรองผู้อำนวยการเผย อนาคตจะมีสนามกีฬาครบทุกประเภท และไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาใช้บริการ สาธารณสุขเปิดห้องปฏิบัติการพิษวิทยา กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ รองรับการตรวจสารกำจัดศัตรูพืชได้ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ชนิด ตามที่สหภาพยุโรปกำหนด เพื่อรองรับการส่งออกผักผลไม้ไทย ออกไปจำหน่ายต่างประเทศ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อแก้ปัญหาสหภาพยุโรปส่งคืนผักผลไม้ของไทย เนื่องจากการตรวจพบสารกำจัดศัตรูพืช ห้องปฏิบัติการพิษวิทยากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จะเปิดให้บริการตรวจผักผลไม้ในเร็วๆนี้ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์พิษวิทยา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 ต่อ เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า สอง และ เก้า เก้า เจ็ด สอง สอง